สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการนำยางก้อนถ้วยมาทำเป็น น้ำมันนะครับ ก็ เกิดคำถามคำถามหนึ่งขึ้นว่า เวลาการซื้อขายยางก้อนถ้วย โดยทั่วไปนะครับ ผู้ที่ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรือว่า มาทำลานไว้รับซื้อจาก พี่น้องเกษตรกรหรือผู้ปลูกยางนะครับ เขาจะรับราคามาจากโรงงาน ซึ่งโรงงานก็จะเปิดราคาทุกวันนะครับ วันนี้อาจจะเปิด สี่สิบสาม ต่อไป สี่สิบสาม บาท สี่สิบสี่ บาท อันนั้นก็แล้วแต่ราคาที่ขึ้นลงในแต่ละวันนะครับ ซึ่งคำว่า สี่สิบสาม ผมผมคิดง่ายๆว่า สี่สิบ ก็แล้วกัน สี่สิบ นี่คือ ไม่มีน้ำเลยนะ ที่เขาตั้งไว้ก็คือ ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี อาร์ ซี ก็คือ Dry Rubber Content ก็คือปริมาณยางที่มี ในยางก้อนถ้วยนั้น เอาง่ายๆคือเนื้อยางแห้งนั่นแหละครับ ถ้าเนื้อยางแห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่มีน้ำเลยเนี่ยเขาจะซื้อที่ สี่สิบ บาท กลมๆนะ จริงๆตอนนี้มันประมาณ สี่สิบสี่ นั่นแหละ สี่สิบ บาทนี่ก็ เวลาเขามาซื้อเรานะอย่าลืมว่ายางของเราที่เรานำไปจำหน่ายไปขายตามลานหรือว่ารวมกลุ่มประมูลต่างๆ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสามมีดหรือสี่มีดอาจจะแค่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็เป็นการ กะเอานะครับ ประมาณการครับ ถ้าหกมีดเจ็ดมีดก็เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้น ฉะนั้นเวลาเขาซื้อขายนะครับ เขาก็จะดูว่าโซนนั้นชุมชนนั้นหรือว่ายางที่เราไปขายเนี่ยลักษณะมันควรจะกี่เปอร์เซ็นต์ เขาก็จะไม่ให้นะครับ สี่สิบ บาท เขาจะให้ก็โดยทั่วไปก็สักครึ่งหนึ่งของ สี่สิบ บาท อาจจะ ยี่สิบ นะครับ ยางมีคุณภาพหน่อย ยางแข็ง จำนวนมากมีดหน่อย ก็อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อันนั้นก็แล้วแต่ว่า คุณภาพยางของชุมชนนั้นๆ ท้องถิ่นนั้นๆเป็นอย่างไรนะครับ หรือว่ากลุ่มนั้นๆเป็นอย่างไร เวลาเราเอายางก้อนถ้วยไปขาย มันจะมีทั้งน้ำทั้งเนื้อยาง ปะปนกันอยู่ อันนี้เขาก็จะซื้อตามตาม ดี อาร์ ซี หรือเนื้อยางที่มีนั่นแหละครับ นี่ก็เป็น คำอธิบาย พอสังเขปนะครับ ซึ่ง ไม่สามารถซื้อได้ตามราคาจริงทั้งหมด เพราะว่า ผู้ผู้ซื้อเองเนี่ยเขาก็จะมีค่าต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงงาน ยกยาง กับค่าขนส่ง ค่าความเสี่ยงที่น้ำ น้ำหนักจะออกไปจากยาง อันนี้ก็เป็น ค่าความเสี่ยงที่เขาต้องบริหารจัดการครับ ก็ทั้งสองสองฝ่ายนะครับก็ควรจะ ดำเนินการให้ลงตัวกันนะผู้ผู้ขายก็คือพี่น้องเราเนี่ยก็ควรจะทำยางให้มันหลายมีดหน่อยนะครับ อย่าไปใช้ยาเร่งเยอะรีบเอามาขายนะครับอันนั้นก็ ดูออกนะเราก็ตัวเราเองก็ดูออกตัวพ่อค้าเขาก็ดูออกแหละทางพ่อค้าเองก็ ให้ความยุติธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาหรือว่าเรื่องของ มาตรฐานของเครื่องชั่ง อันนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันได้ยืนยาวครับก็อธิบาย เพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ